อ้าวตำรวจมาไอ้เหี้ย คุณตำรวจใจเย็นนะครับผมขอหนีกันนะครับผมหนีไม่เก่ง
จัดผู้หญิงสักคนดิวะพวก JodzT หุบปาก
ฮ่ามันไล่กูแล้ว ไอ้เหี้ยว้าวว้าวว้าว
พวกแอป
เย้
มีแต่ไก่
โอ้โอ้ โอ้ shit โอ้ shit
พวกมึงอย่าโดเยอะ เดี๋ยวJodzTมันหนีไปหาเมีย
ว้าวว้าว โอ้ shit yeah <laughs> yeah let's go yeah let's go man อ้าลูกตากูเขไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ยเขไปหาเธอฉันมองดิวอยู่ดิวรู้หรือเปล่า ว้าย ตำรวจเจตำรวจ สัตว์หลวดรถแม่งแรงจะไว้ไอ้เหี้ย โอ้ยตำรวจอ้า ขอเทสสองได้ป่ะวะ เฮ้ย300เว้ย โอ้ย300เว้ย300เว้ยใครให้มาวะ ใครให้มาไม่ได้ดูชื่อป่ะ อ้า ว้าว
จอร์จคอวย
แล้วเขาวายอเหรอ
บ่นไรรำคาญ
Yeah let's go Fuck you bitch โอ้แม่งไม่เหินไอ้เหี้ยรถแม่งกาก โอ้ไล่แรงจะไว้เหี้ยรถกูจะพังแล้ว ทำไงดีวะ ได้อยู่จอร์ด
แอปแดงมีเวลเหมือนแอปดำไหม
โอ้รถแม่งแรงมากเลยอ่ะ
สตูล จอร์จ
อย่าทำหนูครับพี่ตำรวจ พี่ตำรวจทำหนูค่ะ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยหนูด้วย มาเดสัตว์ พี่ตำรวจหนูขอเทสสองได้ไหมคะ พี่ตำรวจหนูขอ take สองได้ไหมคะพี่ หนูขอ take สองได้ไหมคะ พี่ตำรวจมีกล่องซ่อมไหมคะ หนูขอ take สองได้ไหมคะพี่ตำรวจ ได้ไหมคะพี่ตำรวจ ฮัลโหล พี่ตำรวจอยู่ไหมคะหนูขอ take สองได้ไหมคะ พี่ตำรวจคะ พี่ตำรวจสุดหล่อคะหนูขอ take สองได้ไหมคะ
ครับครับได้ครับได้ครับ
จอร์ดนั่งปั่นให้คนดูตี
แต่คูณสามนะ
อะไรนะครับ
กันส่วนจอ
ได้ครับแต่คูณสามนะ
นั่งรับยอด สวยๆ
คูณสามเหรอ
ใช่
พี่ตำรวจมีกล่องซ่อมไหมคะหนูข
5,555
มีครับมี
อยืมกล่องซ่อมหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวซ่อมให้ครับ
ได้ครับได้
ลงก่อนครับลงก่อน อ่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่มันบั๊กครับมันบั๊ก
อ๋อ
อ้าว อ้าว ว้าว โอ้ยรถได้แรงอ่ะรถมาแล้วมาแล้วอ้าวอ้าว
นี้แหละตอนJodzTเผลอคุณดิวมีอีกไหมครับ
อ้าว โอ้ อ้าวโอ้ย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 พี่ตำรวจชนหนูอะค่ะ
ครับประมาณซ่อมให้
โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะ หนูน่ารักไหมคะ
ครับได้ครับ
จึงเลย ไอ้สัตว์ขอบคุณนะเว้ยวันนี้คนนะมาดูคนดู1,300คนนะครับ ดูบางจอเหรอเอาดี ว้าวเย้
วันนี้อ้ายJodzTมีตังไปเปเมียละ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
น่ารักที่สุดเลยค่ะ
รอเนี่ยครับรอหนึ่งอันนี้
ได้ครับได้ แม่กูรอได้เฮีย รอเฮียอะไรใครจะรอไอ้สัตว์ นี่ตำรวจค่ะเมื่อกี้ตุดชนนะคะ ว้าย ไอ้สัตว์ ขนลุกว่ะ <laughs> รอยเฮียอะไรอ่ะ
JodzTมันหลอกคนดูแล้วยังหลอกตำรวจอีก
โอ้โห <laughs> เป็นไงไอ้เฮียเรียนยันราชการอ่ะ <laughs> ลองมานะเย้ สวย นี่แหละที่กูต้องการนะไอ้ซัด แค่นี้ก็หลุดแล้วไม่มีอะไรมาก ไม่หลุด <laughs> สัตว์มันจำกูได้เขาบอกตำรวจกัน พี่ตำรวจพี่ไล่ผมทำไมครับ น้องน้องน้องช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วย ไปจอดจอดไอ้จอดมันต้องขึ้นข้างบน แม่งเห็นกูปะเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้ยรถมันก็ติดลังกายเหี้ยขนาดนั้นน่ะ ดูดิแค่นั้นแหละสวย Yeah let's go man you fuck you fuck you fuck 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 let's go let's go let's go ไปเจอกันนานกูไปหัดจกปูนมาพวกมึงรู้ป่ะ7 วันอะ7 วันกูแอบไปหัดจกปูนมาไอ้เหี้ย เฮ้ยมันมีเบรกบูทด้วยนี่หว่ารอดแล้วกูรอดละ เฮียเฮียปูนถุงเดียวไอสัตว์แม่งทำกูขนาดนี้ไอ้เฮีย โอ้โหเจ็บไว้เฮีย เฮีย อะโถไอ้เฮียกล่องซ่อมหมดไอ้เฮียหมดละอันนี้คือกล่องสุดท้ายของกูเป็นไงพวกมึง สุดป่ะ ไอ้เฮียขี่ก็มั่วไอ้สัตว์หลุดได้ไง หนูโดนชนเฮียสวัสดีทุกคนนะครับคนดู1,400 คนผมจะบอกทุกคนนะว่าที่ผมหายไปนะผมอยู่แอปแดงนะทุกคนเคปะ ผมอยู่แอปสีแดงๆนะครับใช่7 วันนี่คือผมอยู่แอปแดงนะผมไลฟ์อยู่ทุกวันแหละ <coughs> อันนี้คือตำรวจก็ไม่สามารถตามตัวกูได้ใช่ปะเพราะว่าหลุดแล้วใช่ปะ ไม่กูไอสัตว์กูจะดีดให้ มันน่าจะมีบอกได้แบบว่าจอร์ดไลฟ์โดนแจ้งเตือนอะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมันผมไม่รู้เว้ยบางทีผมเล่นใช่ปะผมไม่รู้ว่าไลฟ์ผมแบบโดนแจ้งเตือนอยู่ไอ้เหี้ย มันเลยบิน มันต้องลง save ไลฟ์อยู่ตลอดเวลา <coughs> ต้องรอ5 นาทีใช่ปะ จอร์ดไปเติมมันกันดีกว่า เอาปูนไปเก็บแล้วจกต่อยดีกว่า ไม่รู้ว่าจกเอาไปทำอะไรนะแต่อาจจะจกเก็บไว้รวมๆสะสมไว้ มันดีอะหนีรวด <coughs> หลุดตอนไหนวะเดี๋ยวเฮียกินมาม่าอยู่ใช่ปะ แบบว่าลุกขึ้นมาดีอ้าวไอสัตว์ไอจอร์ดหลุดแล้ว เดี๋ยวคนดูแอปดำนะโอ้โหยังเยอะอยู่เหมือนเดิมเลยเนี่ยเอาโดบังจอก่อนไหนวะ โดบังจอนี่คือแบบไหนวะ ใช่เหรอมันมีโดบังจอด้วยเหรอวะ ไหนมึงลองโดดิมันวางจอจริงปะ ใช่เหรอวะเฮียมีโดบังจอเดี๋ยวกูเพิ่งรู้เนี่ยอยากให้พี่ไปเลื้อน ผมปวดขี้ครับ มึงจะอั้นไว้ทำไมอะน้อง มึงก็ขี้ดิน้อง หนุกไหมได้อยู่ครับดิวแล้วดิวหนุกหรือเปล่า โดเริ่มเงียบอ่ะใช่ป่ะโถไอ้คนดูก็ปองดองกันรักกันดีอะ คุณองค์คุณเอกอะเขายังเอาเลยคุณเอกอะ <laughs> ให้ผมดูให้ เจ๊อยู่ไหมจอร์ด ไม่แน่ใจครับเจ๊ไม่รู้อยู่หรือเปล่า ปูนกูอยู่ในตัวปะเนี่ย <coughs> กล่องซ่อมมาซื้อตรงไหนวะกล่องซ่อมเอ้ยเดี๋ยวผมเบิกตังค์แป๊บ เบิกตังค์แป๊บนึง <coughs> เจ๊ไม่รู้ครับไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่าตอนนี้ถอนกันแป๊บ 5,000โอเค ดิวอยู่ข้าวยังดิวดิวอยู่ข้าวยังครับดิว เข้าเมืองร้านได้ยังจอร์ดเมืองร้านผมไม่นี่ครับผมปล่อยครับใช่ผมปล่อย2 ล้านเลยครับ ผมปล่อย2 ล้านเลยผมดูให้โอเค
อาหารปลาต้องซากุระ แต่รักดิวนะคะ ซารางเฮโย
<laughs> ไอ้สัตว์ เสียงเหรอโทษโทษโทษ รอ รอดไป โดเนทเมื่อกี้รอดไป ถือว่าโดเนทเมื่อกี้รอดไปอ่ะ หายยังหายยัง ไปร้านค้าก่อน รักดิวนะคะสลังเฮโยเฉย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ แอปดำครับถ้าเกิดไม่เจอผมก็อยู่ในแอปแดงนะครับ เอาแบบตรงๆเลยนะผมอยู่ในแอปแดงชื่อเดียวกับแอปดำเลยนะ ทั้งสองแอปคือชื่อเหมือนกันเดะ รักตัวเองค่ะว้า
เยอะหน่อยพวก
หรือไหนพวกโอ้โห รักเหมือนกัน รักเดียว ไอ้เหี้ยไหนของวะเนี่ยไอ้นี่แหละ กล่องซ่อม2 อัน มันเล็กพอปะ พอปะ มันเล็กพอปะทุกคน1,000 ไม้เคลียร์เสร็จจอร์จปล่อยแล้วครับใช่จอร์จปล่อยแล้วไอ้1,000 ไม้อะ เสียงอะเสียงยังหายก็ อ๋อโอเคเล็กไปเหรอ เนี่ยพอละลังดี ทุกคนก็อย่าลืมกินคงกินข้าวด้วยนะข้าวปลาสำคัญเข้าใจไหม ข้าวปลาทุกอย่างอะสำคัญ โปรตีนปลาคือโปรตีนข้าวคือ คาร์โบไฮเดรต ข้าวคือคาร์โบไฮเดรต ส่วนขนมปังคือ อะไรไม่รู้นะ